ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ สิ่งอัปมงคล ที่ควรทิ้ง มีไว้ในบ้านจะนำพามาซึ่งความซวย และความอับจนเข้าบ้าน เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เชื่อว่าท่านคงเคยได้ยิน ความเชื่อเกี่ยวกับของที่ไม่เป็นมงคล ไม่ควรนำเข้ามาไว้ในบ้าน หรือถ้าหากมีอยู่ในบ้าน ก็ให้รีบนำไปทิ้ง ไม่เช่นนั้นชีวิตจะมีแต่ความซวย มีเคราะห์ร้าย เพราะมันอาจจะนำพาสิ่งอัปมงคล มาสู่คนในครอบครัว แปดสิ่งของต่อไปนี้ไม่ควรอยู่ในบ้านเลย เพราะจะขัดลาภ ขัดโชค หากินไม่เจริญ แถมทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินอีกด้วย จะมีอะไรบ้าง ลองมาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกเลย คือนาฬิกาตาย คนโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า นาฬิกาตายเป็นพลังงานด้านลบ ไม่ควรที่จะเอามาเก็บไว้ในบ้าน อะไรก็ตามที่พังหรือเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิกาตาย มันจะสื่อถึงความจากไป หรือการสูญเสีย หรือการไม่กลับมา ถ้าหากเราอยากจะเก็บนาฬิกาเรือนนี้เอาไว้ ก็ควรที่จะเอาไปซ่อม หรือทำอย่างไรก็ได้ ให้มันกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับบางคน อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับนาฬิกาอยู่ ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนาฬิกา ซื้อมาขายไป สะสมนาฬิกา หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาเปลี่ยนถ่านให้มันเดินได้ทุกเรือน สำหรับอันนี้ก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าบางคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ ก็ไม่ควรที่จะเก็บนาฬิกาตายไว้ในบ้าน เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการสูญเสีย การจากไปของคนที่รัก หรือว่าการทำมาหากินไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่ ทำอะไรก็เหมือนจะติดติดขัดขัด เหมือนติดอยู่ในหลุมอะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็นพลังงานลบ เราไม่ควรที่จะเก็บไว้เป็นอย่างยิ่ง สำหรับนาฬิกาตาย สิ่งที่ไม่ควรอยู่ในบ้านอย่างที่สอง นั่นก็คือ กระจกแตก เชื่อว่าทุกท่านต้องมีกระจกที่บ้านกันใช่ไหมครับ และนับว่าเป็นของใช้ที่จำเป็นชิ้นหนึ่งในบ้านเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าหากที่บ้านของคุณมีกระจกแตก หรือร้าวอยู่ในบ้านแล้ว ไม่ควรนำเก็บมาใช้หรือเก็บไว้ เพราะนอกจากจะไม่สวยงาม ชำรุดเสียหายแล้ว ในเรื่องของฮวงจุ้ย ยังส่งผลกระทบถึงความสัมพันธ์ ระหว่างคนในบ้านอีกด้วย เพราะอาจจะทำให้ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน หรือบานปลายไปสู่ปัญหาอื่นๆก็ได้ครับ ซึ่งตามหลักทางวิทยาศาสตร์นั้น เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน ดังนั้น หากบ้านไหนที่มีกระจกที่แตกร้าวหรือชำรุด ควรรีบนำไปทิ้งเลยครับ ของที่ไม่ควรมีในบ้านอันดับที่สาม คือต้นไม้ที่มีหนาม คนโบราณถือว่าเป็นข้อห้ามอยู่แล้ว เพราะหนามที่แหลมคมจะส่งผลกระทบต่อคนในบ้านได้ แต่บางคนอาจสงสัยว่า แล้วต้นไม้อย่างโป๊ยเซียน เฟื่องฟ้า ที่คนนำมาปลูกในบ้าน ทำไมถึงไม่ห้าม ความจริงแล้ว ไม้อย่างเฟื่องฟ้าหรือโป๊ยเซียน กุหลาบนั้น ถือว่าเป็นไม้มงคลที่สามารถปลูกได้ เพราะเป็นคุณสำหรับผู้ปลูกครับ ช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน แต่ต้นไม้ชนิดอื่นๆนั้น อาจจะนำความโชคร้ายมาให้สำหรับคนภายในบ้าน ตามหลักเหตุผล อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมา หรือเฉพาะบ้านที่มีเด็กนั้น จะทำให้เกิดอันตรายได้ และเวลาที่ต้นไม้เติบโตเป็นช่อใหญ่ จะเคลื่อนย้ายจะตัดกิ่งก็ไม่ได้ เพราะหนามแหลมคมนั่นเอง ของที่ไม่ควรมีไว้ในบ้านอันดับที่สี่ คือภาชนะที่ใส่อาหารหรือเครื่องดื่มที่แตกร้าว ความเชื่อของคนสมัยก่อน เชื่อว่า ถ้าหากภาชนะใส่อาหารหรือเครื่องดื่ม เช่นแก้ว ถ้วย จานชาม แตกร้าว ถือว่าเป็นของที่ชำรุดเสียหายแล้ว ไม่ควรที่จะเก็บไว้ในบ้าน หรือไม่ควรที่จะเอามาใช้งาน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว จะทำให้มีแต่เรื่องแย่ๆ ร้ายๆ เข้ามาในชีวิต และยังเป็นต้นเหตุให้ขัดแย้งกับคนรอบข้าง แต่ถ้าหากจะมองในอีกแง่หนึ่ง ก็อาจจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่ให้นำภาชนะที่แตกร้าว หรือแตกหักมาใช้งาน เพราะไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ จากส่วนที่แตกหัก หรืออาจจะทำให้บาดมือเป็นแผลได้ ของที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านอันดับที่ห้า คือปฏิทินเก่า สำหรับปฏิทินเก่านั้น ไม่ได้หมายความว่าปฏิทินเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ให้หมายถึงว่าปฏิทินที่ไม่ได้แสดงเหตุการณ์ในปัจจุบัน นั่นก็คือปฏิทินที่เราอาจจะใช้ไปแล้ว อย่างเช่นปฏิทินเดือนที่แล้ว อาจจะเป็นปีนี้ก็ตามก็ไม่ควรเก็บไว้ ซึ่งมีความเชื่อว่า ไม่ควรเก็บปฏิทินปีก่อนๆเอาไว้ในบ้าน ประวัติเดือนปีที่ผ่านไปแล้ว ก็เหมือนกับปฏิทินที่ตายไปแล้ว ซึ่งการเก็บปฏิทินเก่าไว้ในบ้านนั้น เชื่อว่าจะส่งผลทางด้านลบ ให้กับชีวิตของคนภายในบ้าน ดังนั้น หากปฏิทินหมดอายุปี ก็ควรจะทิ้ง ไม่ควรจะเก็บไว้ในบ้าน ของที่ไม่ควรอยู่ในบ้านในอันดับที่หก คือประตูสีดำครับ ในปัจจุบันใครๆก็ชอบการตกแต่งบ้านสไตล์ยุโรปกันใช่ไหมครับ และยังพบเห็นได้บ่อยครั้ง ที่เขาใช้ประตูบ้านที่เป็นประตูบานสีดำ ซึ่งจะทำให้บ้านดูลึกลับ น่าค้นหา แต่สำหรับในเรื่องของความเชื่อแล้ว ว่ากันว่า ไม่ควรทาสีประตูหน้าบ้านด้วยสีดำสนิท เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่า สีดำของประตูหน้าบ้าน เป็นประตูที่เปิดต้อนรับกับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในบ้าน จะดึงดูดความชั่วร้ายให้เข้ามาภายในบ้านเรา แต่ทั้งนี้ก็มีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งนะครับ คือ ถ้าหากประตูบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือ ตรงๆแล้วแล้วก็ยังสามารถใช้สีดำได้นะครับ ของที่ไม่ควรมีไว้ในบ้านอันดับที่เจ็ด คือต้นไม้ที่ตายแล้ว บ้านไหนก็ตามที่ปล่อยให้ต้นไม้ปลูกไว้ ยืนแห้งเฉาเหี่ยวตาย ไม่ว่าต้นไม้นั้นจะตายอยู่หน้าบ้าน ในบ้าน หรือด้านใดด้านหนึ่งของบ้าน ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ควรที่จะตัดทิ้งเลยนะครับ คนโบราณเชื่อกันว่า เป็นอัปมงคลยิ่งนัก เพราะผิดธรรมชาติของต้นไม้ที่ต้องเป็นสีเขียว สดชื่นชุ่มฉ่ำ แต่กลับแห้งเหี่ยวตาย ซึ่งบ้านไหนมีต้นไม้ตายภายในบ้านแล้ว ก็จะทำให้บ้านมีแต่ความอับเฉา แห้งเหี่ยว และมีผลกระทบทางด้านลบ ต่อผู้สูงอายุภายในบ้าน อีกทั้งทำให้มีปัญหาทางด้านการเงินและการงาน ไม่เจริญรุ่งเรือง เหมือนดั่งต้นไม้ที่ตายแล้วนั่นเอง ดังนั้นจึงควรแก้ไขเพื่อให้กลับมาสู่สภาวะปกติ มีโชคลาภ การเงินการงาน กลับมากระเตื้องเฟื่องฟูดีอีกครั้ง ให้รีบตัดต้นไม้ที่ตายนั้นทิ้งเสีย แล้วหาต้นไม้ที่มีความมงคลทางความร่ำรวยมาปลูกแทน แล้วอย่าลืมที่จะดูแลเลี้ยงให้สมบูรณ์สวยงาม และอันดับสุดท้าย ของที่ไม่ควรที่จะมีไว้ภายในบ้าน คือรูปภาพ หรือรูปปั้นยักษ์ และราหูประดับตกแต่งภายในบ้าน เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนภายในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องร้อนใจ ขาดโชคขาดลาภ เพราะมีพลังของวิญญาณ อีกทั้งไม่ควรมีโปสเตอร์ รูปภาพหนังผี คนบาดเจ็บจากนิตยสาร ที่มีแต่ความน่ากลัว มาติดผนังบ้าน หรือรูปคนตายมาติดประดับไว้ที่ห้อง ยกเว้นภาพถ่ายบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งเรียกพลังงานที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภหดหาย คนในบ้านก็จะพบเจอแต่เรื่องร้ายๆ หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ จากเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังข้างต้นนั้น เป็นแต่เพียงความเชื่อโบราณที่เล่าขานกันมา บางอย่างก็ยึดถือปฏิบัติ บางอย่างก็ต้องเป็นไปตามยุคสมัย จะทำตามท่านบอกไปหมดก็คงไม่ได้ แต่สิ่งที่จริงแท้แน่นอนนั้น คือคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าสอนว่า พระธรรมคำสอนเป็นตัวแทนของเรา ถ้าเธอได้ถึงพระธรรม เท่ากับเธอได้ถึงเรา เธอจะไม่ได้อยู่โดยปราศจากครูบาอาจารย์ ฉะนั้นเราต้องยึดถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูเป็นอาจารย์ อย่าไปเชื่อหมอดู พวกนี้พวกตาบอดทั้งนั้น หมอเดาเท่านั้น ตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอด แล้วจะไปสอนคนอื่นให้เอาตัวรอดได้อย่างไร ตัวหมอดูก็ยังเป็นทุกข์ ต้องไปหาคนที่เขาไม่ทุกข์สอนเรา เราจะไม่ได้ทุกข์กัน ไปหาหมอดู หมอดูก็ไม่สามารถรักษาโรคความทุกข์ใจได้ เพียงแต่หลอกให้เราสบายใจ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ นอกจากพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่จะสอนให้เราดับความทุกข์ทางใจของเรานี้ให้หมดไปได้ ถ้าอยากจะพ้นทุกข์ ต้องเข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เท่านั้น ผู้อื่นไม่สามารถสอนให้พ้นทุกข์ได้ เพราะผู้สอนเองก็ยังไม่พ้นทุกข์ และจะสอนให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ได้อย่างไร นี่คือความประเสริฐ ความล้ำค่าของพระรัตนตรัย ดังนั้นขอให้เราเข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเราจะได้ของที่มีคุณล้ำค่า เป็นคุณแก่ชีวิตเรา ก็คือทำให้เราพ้นทุกข์กัน เรามาเอาอริยทรัพย์กันดีกว่า มาปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบกัน ด้วยการศึกษาจากพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อ่านหนังสือ อ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า อ่านหนังสือจากพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แล้วนำไปปฏิบัติ รับรองได้ว่า ทุกข์ต่างๆที่มีอยู่ในใจนี้จะหายไปหมดเลย น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ